ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กนัดร่วมตัวกันเป่านกหวีดเพื่อแสดงอารยะขัดขืนที่บริเวณศาลากลางจังหวัดอุดรธานีในขณะที่มวลชนกลุ่มเสื้อแดงนัดร่วมตัวกันเพื่อขับไล่กลุ่มประชาชนซึ่งใส่ชื่อว่าคนอุดรบ่เอารัฐบาลจำนวนกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคนได้ออกมาร่วมตัวกันเพื่อชุมนุมเรียกร้องทั้งการเมืองขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ร่วมกับกลุ่มผู้ชุมนุมขับไล่รัฐบาลที่อยู่ถนนราชดำเนินกรุงเทพมหานครโดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้นำนกหวีดออกมาเป่าเพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ในการขับไล่พร้อมนำป้ายข้อความมาแสดงถึงการบ่เห็นนำกับรัฐบาลที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุดรธานีท่ามกลางการรักษาความสงบของเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบจราจรและกำลังเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกว่าสองร้อยนายทั้งนี้จากการชุมนุมของกลุ่มดังกล่าวทำให้ทางชมรมคนรักอุดรได้ประกาศระดมมวลชนผ่านทางสถานีวิทยุ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ให้ออกมาร่วมตัวกันที่สนามทุ่งศรีเมืองเพื่อชุมนุมขับไล่กลุ่มดังกล่าวเช่นเดียวกัน แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน